แม่น้ำทั้งสายเหือดแห้งเพียงเพราะการตายของนางเงือกแต่สิ่งที่ตามมานั้นเลวร้ายกว่าที่ใครคาดคิดคุณจะไม่เชื่อเลยว่าเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งกลับได้ยินเสียงสะอื้นของน้ำและต้องตัดสินใจเสียสละสิ่งที่รักที่สุดเพื่อปลุกสายน้ำให้กลับคืนมาเรื่องราวนี้จะทำให้หัวใจคุณสั่นสะเทือนและอาจน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ลมยามเช้าพัดเอื่อยพาเสียงนกก้องกังวานไปทั่วท้องฟ้าเหนือหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำสายหนึ่งแม่น้ำสายนี้เป็นเสมือนเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงผู้คนรุ่นแล้วรุ่นเล่าไม่มีใครในหมู่บ้านที่ไม่ผูกพันกับสายน้ำทุกครอบครัวอาศัยมันในการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์หาปลาหรือแม้กระทั่งดื่มกินทุกหยดน้ำคือชีวิตและทุกระลอกคลื่นคือความหวังของวันพรุ่งนี้ เด็กๆมักจะวิ่งเล่นริมตลิ่งยามแดดอ่อนยามเย็นพวกเขาก็จะลงไปว่ายน้ำส่งเสียงหัวเราะดังก้องสะท้อนหุบเขาบางครั้งพวกผู้ใหญ่ก็มานั่งทอดจับปลาหรือวางไซไว้ในน้ำรอคอยผลผลิตที่จะนำกลับไปเลี้ยงครอบครัวทุกสิ่งดำเนินไปอย่างเรียบง่ายและอ่อนโยนราวกับสายน้ำที่ไม่เคยหยุดไหล แต่ไม่ใช่เพียงผู้คนเท่านั้นที่ปกปักรักษาแม่น้ำแห่งนี้ ชาวบ้านเล่าต่อกันมาว่าใต้ผืนน้ำลึกนั้นมีนางเงือกอาศัยอยู่เธอเป็นผู้พิทักษ์ของแม่น้ำเป็นวิญญาณที่เกิดขึ้นพร้อมกับสายน้ำตั้งแต่ครั้งบรรพกาลร่างของเธองดงามเกล็ดสีเงินเปล่งประกายเมื่อแสงจันทร์สาดต้องและเสียงร้องเพลงของเธออ่อนหวานเหมือนกล่อมให้ผู้คนฝันดี ไม่มีใครเคยเห็นเธอชัดเจนบางครั้งมีเพียงเงาวูบวาบใต้สายน้ำหรือเสียงทำนองแผ่วเบาในยามค่ำคืนชาวบ้านจึงนับถือและบูชาเธอเสมอพวกเขาเชื่อว่าแม่น้ำอุดมสมบูรณ์เพราะนางเงือกปกป้องและหากวันใดนางเงือกโกรธแม่น้ำก็จะเหือดแห้ง ทุกปีเมื่อฤดูเก็บเกี่ยวใกล้สิ้นสุดลงหมู่บ้านจะจัดงานเล็กๆริมน้ำเพื่อขอบคุณนางเงือกพวกเขาจะโยนดอกไม้และผลไม้ลงไปในสายน้ำจุดตะเกียงลอยน้ำส่องแสงระยิบระยับราวดวงดาวบนผืนน้ำเสียงหัวเราะเสียงเพลงและกลิ่นหอมของอาหารรกละคลุ้งไปทั่วทุกคนเชื่อว่าเธอรับรู้และยิ้มให้จากก้นบึ้งของสายน้ำเด็กสาวคนหนึ่งชื่อขวัญอายุเพียงสิบสามปีเธอเติบโตมาพร้อมเรื่องเล่าของนางเงือกตั้งแต่เล็กๆเธอมักจะนั่งฟังยายเล่าตำนานริมไฟตาเฒ่าตาแก่เล่าว่าใครที่มีหัวใจบริสุทธิ์พออาจได้ยินเสียงนางเงือกร้องเพลงขวัญจึงเฝ้าเพียงเงี่ยหูฟังทุกคืนแต่ไม่เคยได้ยินอะไรนอกจากเสียงน้ำไหลกระทบก้อนหิน จนกระทั่งคืนหนึ่ง ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวแสงจันทร์กลมโตทอดเงาลงบนผิวน้ำขวัญแอบเดินออกมาที่ตลิ่งเพียงลำพังนั่งกอดเข่าฟังเสียงเงียบสงัดและแล้วหูของเธอก็ได้ยินทำนองอันแผ่วเบาแสนเศร้าและงดงามราวกับเสียงผู้หญิงร้องเพลงกล่อมเด็กน้อยดวงตาของเธอเบิกกว้างหัวใจเต้นแรง นางเงือกจริงๆด้วยเธอกระซิบกับตัวเอง ตั้งแต่นั้นมาขวัญเชื่อมั่นว่าตำนานนั้นเป็นจริงเธอไม่กล้าเล่าให้ใครฟังเกรงว่าจะไม่มีใครเชื่อแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความสุขล้นเธอคิดเสมอว่าหากวันหนึ่งได้พบเธอตัวจริงเธอจะขอบคุณแทนชาวบ้านทุกคน แต่ความสุขนั้นกลับไม่ยืนยาว ในอีกไม่กี่เดือนต่อมา มีชายแปลกหน้ากลุ่มหนึ่งเดินทางมาถึงหมู่บ้านพวกเขาเป็นพ่อค้าจากเมืองใหญ่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยานและความโลภชาวบ้านต้อนรับด้วยความเอื้อเฟื้อแต่ไม่นานนักความผิดปกติก็เริ่มปรากฏ ชายคนหนึ่งเล่าว่าเคยได้ยินตำนานเกล็ดนางเงือกหากครอบครองจะนำโชคและความมั่งคั่งไร้สิ้นสุดพวกพ่อค้าจึงเริ่มสืบหาความจริงอย่างไม่เกรงกลัวแม้ชาวบ้านจะห้ามปรามก็ไม่เป็นผล คืนหนึ่งขวัญได้ยินเสียงโกลาหลริมตลิ่งไฟคบเพลิงสว่างวาบเธอรีบวิ่งออกไปดูและภาพที่เห็นทำให้หัวใจเธอแทบหยุดเต้น นางเงือกกำลังดิ้นรนอยู่ในตะข่าย แสงไฟสะท้อนเกล็ดเงินที่พร่างพราวราวดวงดาวเสียงร้องของเธอก้องสะท้อนในความมืดไม่ใช่บทเพลงอ่อนหวานอีกต่อไปแต่เป็นเสียงกรีดร้องแห่งความเจ็บปวดพ่อค้าหัวเราะเยาะอย่างบ้าคลั่งพวกเขาเชื่อว่าหากได้ร่างนางเงือกไปจะร่ำรวยเหนือใคร อย่าขวัญตะโกนสุดเสียงน้ำตาไหลพรากเธอพยายามวิ่งเข้าไปแต่ถูกผู้ใหญ่ในหมู่บ้านฉุดรั้งไว้ความกลัวความสับสนและความโลภทำให้แม้แต่บางคนในหมู่บ้านก็ไม่อาจขัดขืนพ่อค้า เสียงร้องสุดท้ายของนางเงือกดังสะท้อนก่อนที่ความเงียบงันจะปกคลุมไปทั่ว รุ่งเช้าชาวบ้านตื่นขึ้นพบว่าแม่น้ำที่เคยเอ่อท้นเต็มตลิ่งกลับลดลงอย่างน่าประหลาดน้ำใสกลายเป็นขุ่นมัวกระแสน้ำอันเคยเชี่ยวกรากกลับไหลเอื่อยเหมือนใกล้สิ้นลมหายใจภายในไม่กี่วันตลิ่งแตกแห้งโคลนเลนแตกระแหงปลาเริ่มตายลอยเกยฝั่ง เสียงสะอื้นของสายน้ำหายไป หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเต็มไปด้วยความหวาดกลัวไม่มีใครกล้าพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นทุกคนรู้แก่ใจว่าเป็นเพราะนางเงือกถูกฆ่าแต่ก็ไม่มีใครยอมรับความผิดนั้นตรงๆยกเว้นขวัญ เด็กสาวนั่งริมตลิ่งมองโคลนแห้งแล้งน้ำตาไหลอาบแก้มเธอได้ยินเพียงเสียงสะท้อนในใจเสียงที่เหมือนกับนางเงือกกำลังร้องไห้เสียงสะอื้นแห่งสายน้ำที่ไม่มีวันหวนกลับ เสียงกบเขียดที่เคยขับขานประสานกันยามค่ำคืนค่อยๆเงียบหายไปเช่นเดียวกับแมลงกลางคืนที่เคยบินว่อนอยู่เหนือผืนน้ำทุกชีวิตรอบแม่น้ำเสื่อมสลายราวกับถูกคำสาปแห่งความว่างเปล่าปลาที่เคยว่ายวนอยู่เต็มสายน้ำตอนนี้เหลือเพียงซากแห้งกรังเกยตลิ่งส่งกลิ่นเน่าเหม็นจนชาวบ้านแทบหายใจไม่ออก ทุ่งนาแถบหมู่บ้านเริ่มแตกเป็นรอยร้าวพืชผลที่ชาวบ้านลงแรงหว่านไถไว้กำลังเหี่ยวเฉาใบเหลืองกรอบร่วงหล่นชาวนาหลายคนยืนมองผืนดินอย่างสิ้นหวังบางครอบครัวถึงกับร้องไห้ออกมาเพราะความฝันทั้งปีพังทลายลงต่อหน้าต่อตา ขวัญเด็กสาววัยสิบสามปีเดินเท้าเปล่าไปตามตลิ่งที่แห้งขอดมองร่องรอยแตกของโคลนราวกับร่างกายของใครบางคนถูกฉีกออกความรู้สึกในใจเหมือนถูกดึงลงเหวแห่งความเศร้าความทรงจำคืนที่นางเงือกถูกจับยังคงชัดเจนเธอไม่สามารถลืมเสียงกรีดร้องสุดท้ายได้เลย เพราะพวกเขาเพราะความโลภของคน เธอพึมพำกับตัวเองน้ำตาเอ่อขึ้นอีกครั้ง เมื่อไม่มีน้ำความเดือดร้อนก็แพร่กระจายไปทุกครัวเรือนบ่อเก็บน้ำที่เคยเต็มตอนนี้เหลือเพียงน้ำขุ่นข้นก้นบ่อที่เต็มไปด้วยโคลนสัตว์เลี้ยงเริ่มล้มตายทีละตัวตัวเด็กเล็กหลายคนป่วยเพราะขาดน้ำสะอาดบางครอบครัวต้องเดินทางไกลกว่าครึ่งวันเพื่อไปตักน้ำจากแหล่งอื่นแต่ก็ไม่เพียงพอ เสียงทะเลาะเริ่มดังขึ้นในหมู่บ้านหลายคนโทษกันไปมา บ้างว่าเป็นเพราะพ่อค้าจากเมือง บ้างว่าเป็นเพราะชาวบ้านบางคนที่ช่วยจับนางเงือก และบางคนก็กล่าวโทษวิญญาณโกรธที่ลงโทษหมู่บ้าน ไม่มีใครกล้าพูดความจริงออกมาตรงๆว่าเราทุกคนผิด ยามค่ำคืนแทนที่จะมีเสียงเพลงและหัวเราะรอบกองไฟกลับเหลือเพียงความเงียบงันและเสียงสะอื้นของคนหิวโหย บ้านของขวัญเองก็ไม่ต่างกัน แม่ของเธอทำไร่ข้าวโพดที่ต้องใช้น้ำมากแต่ตอนนี้ต้นข้าวโพดเหี่ยวเฉาเกือบหมดเหลือเพียงไม่กี่ต้นที่ยังยืนต้นสู้แดดเธอเห็นแม่ถอนหายใจทุกครั้งที่มองแปลงไร่และบางคืนก็ร้องไห้เงียบๆข้างเตาไฟ ยายของขวัญซึ่งเคยเล่าเรื่องนางเงือกให้ฟังเสมอตอนนี้แทบไม่พูดอะไรเลยนั่งมองออกไปที่แม่น้ำแห้งขอดเหมือนร่างไร้วิญญาณ ยายเราจะทำยังไงดีถ้าไม่มีน้ำเราจะอยู่ยังไงขวัญถามด้วยเสียงสั่น ยายเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาขุ่นมัวด้วยน้ำตา หลานเอ๋ยนี่แหละกรรมที่คนก่อไว้แม่น้ำไม่ใช่ของเราแต่เป็นชีวิตของเธอนางเงือกหากไม่มีเธอแม่น้ำก็ไม่มี คำพูดนั้นกรีดลึกเข้าไปในใจขวัญเธอรู้สึกผิดอย่างบอกไม่ถูกแม้ว่าเธอไม่ได้มีส่วนร่วมในการฆ่าแต่เธอก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย หลายสัปดาห์ผ่านไปน้ำในหมู่บ้านแทบหมดสิ้นผู้คนเริ่มทำพิธีกรรมแปลกๆเพื่อหวังให้ฝนตกบางคนนำสัตว์เซ่นไหว้บางคนไปขอพรจากต้นไม้ใหญ่บางครอบครัวถึงขั้นกล่าวโทษเด็กๆว่าไม่เคารพวิญญาณจนทำให้เกิดคำสาป ขวัญถูกเพื่อนบ้านบางคนมองด้วยสายตาไม่เป็นมิตรเพราะมีข่าวลือว่าเธอได้ยินเสียงนางเงือกจริงๆและนางเงือกอาจฝากคำสาปไว้กับเธอ ถ้าไม่ใช่เพราะเด็กคนนี้นางเงือกคงไม่ถูกพบหรอกหญิงชราคนหนึ่งตะโกนขึ้นกลางลานหมู่บ้าน ขวัญยืนนิ่งน้ำตาร่วงเธอไม่รู้จะแก้ตัวอย่างไรเพราะในใจเธอก็ยังรู้สึกผิด แม่รีบโอบกอดเธอไว้อย่าไปฟังนะลูกพวกเขาแค่โกรธแต่ไม่ใช่ความผิดของลูก แต่คำพูดเหล่านั้นไม่อาจลบความเจ็บปวดในใจเด็กสาวได้เลย คืนนั้นขวัญนอนหลับไปพร้อมน้ำตาเธอฝันถึงแม่น้ำที่กลับมาเต็มตลิ่งอีกครั้งน้ำใสเย็นไหลเอ่อท้นเสียงหัวเราะของเด็กๆก้องอยู่รอบตัวแต่ทันใดนั้นน้ำในฝันก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มกลายเป็นเลือดที่ไหลเชี่ยวและกลางแม่น้ำเธอเห็นร่างนางเงือกจมอยู่เลือดไหลรอบกาย นางเงือกหันมามองเธอดวงตาเปี่ยมด้วยความเศร้าก่อนจะเอื้อมมือขึ้นมาราวกับขอความช่วยเหลือ ช่วยฉันเสียงสะท้อนก้องไปทั่วฝัน ขวัญสะดุ้งตื่นร่างกายสั่นเทาเธอหอบหายใจแรงจนแม่ตกใจรีบเข้ามาดูแต่เธอไม่กล้าเล่าเรื่องความฝันให้ใครฟังราวกับว่ามันเป็นความลับที่นางเงือกฝากไว้ เมื่อเวลาผ่านไปหมู่บ้านเริ่มวุ่นวายหนักขึ้นอาหารขาดแคลนเด็กๆล้มป่วยชาวบ้านบางคนตัดสินใจและทิ้งบ้านเรือนเดินทางออกจากหมู่บ้านเพื่อหาที่อยู่ใหม่เสียงลากสัมภาระเสียงร่ำไห้ของคนที่ต้องจากไปทำให้บรรยากาศหมู่บ้านยิ่งหดหู่ ขวัญยืนมองครอบครัวหนึ่งกำลังเก็บของใส่เกวียนแม่อุ้มลูกน้อยที่ผอมแห้งเหมือนกิ่งไม้เธอได้ยินเสียงพ่อของเด็กพูดว่า เราอยู่ต่อไม่ได้แล้วหากไม่มีน้ำที่นี่ก็ไม่ใช่บ้าน คำพูดนั้นทำให้หัวใจขวัญเหมือนแตกออกเป็นเสี่ยงเสี่ยงหมู่บ้านที่เธอรักกำลังล่มสลายตรงหน้าและทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากคืนที่นางเงือกถูกฆ่า เธอเริ่มสงสัยว่าบางทีเสียงร้องในฝันไม่ใช่เพียงภาพลวงตาแต่นางเงือกอาจกำลังเรียกหาเธอจริงๆและบางทีทางเดียวที่จะช่วยหมู่บ้านได้คือการค้นหาความจริงของคำสาปที่ถูกทิ้งไว้ ค่ำคืนหนึ่งหลังจากหมู่บ้านเงียบสงัดขวัญนั่งกอดเข่าริมตลิ่งมืดมิดสายลมเย็นพัดหวิวผ่านผิวกายแต่ความแห้งแล้งรอบตัวกลับทำให้เธอรู้สึกราวกับอยู่กลางทะเลทรายเสียงน้ำไหลที่เคยคุ้นชินไม่มีเหลืออีกแล้วเธอปิดตาลงหวังเพียงว่าจะได้ยินเสียงเพลงแผ่วเบาของนางเงือกอีกสักครั้ง และแล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้น เสียงแผ่วสั่นราวกับน้ำตาของผู้หญิงที่ร้องสะอื้นมันไม่ใช่บทเพลงอ่อนหวานแต่เป็นเสียงคร่ำครวญที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความคับแค้น ข้าถูกหักหลัง ขวัญสะดุ้งเธอเบิกตากว้างมองรอบตัวแต่ไม่เห็นใครเสียงนั้นดังก้องในหัวใจไม่ใช่ในอากาศ เจ้าเป็นใครขวัญถามเสียงสั่น ข้าคือผู้ที่เฝ้าสายน้ำแต่ข้าถูกฆ่าเพราะความโลภเพราะคำลวง ขวัญน้ำตาคลอทันทีเธอรู้ว่านี่คือเสียงของนางเงือก เสียงสะอื้นค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นเรื่องราวภาพในหัวขวัญปรากฏขึ้นเหมือนฝันกลางวันเธอเห็นหญิงสาวร่างงดงามครึ่งคนครึ่งปลาว่ายอยู่ใต้สายน้ำลึกมองโลกด้วยสายตาอ่อนโยน ครั้งหนึ่งนางเงือกเคยช่วยชายคนหนึ่งที่เกือบจมน้ำตายเขาเป็นชาวบ้านจากหมู่บ้านเดียวกับขวัญนางเงือกดึงเขาขึ้นจากก้นแม่น้ำมอบลมหายใจให้เขารอดชีวิตและตั้งแต่นั้นเธอก็เชื่อว่ามนุษย์สามารถเมตตาและรู้คุณได้ ชายคนนั้นไม่เพียงไม่สำนึกบุญคุณหากยังแพร่ข่าวลือออกไปว่าหากได้เกล็ดนางเงือกจะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีข่าวลือนี้แพร่ไปถึงหูพ่อค้าจากเมืองใหญ่และนำมาสู่คืนอันโหดร้ายที่เธอถูกจับ ภาพในหัวขวัญเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะย้ำเหยียดเสียงตะข่ายกระชากร่างเสียงกรีดร้องสุดท้ายและหยดเลือดสีแดงที่ไหลปนกับสายน้ำใส ข้าไม่เสียใจที่ต้องตายแต่เสียใจที่หัวใจของคนเต็มไปด้วยความทรยศข้าจึงฝากคำสาปไว้กับสายน้ำใครที่ฆ่าข้าจะไม่มีวันเห็นแม่น้ำนี้มีชีวิตอีก เสียงนั้นสั่นสะท้อนในหัวขวัญเธอกัดริมฝีปากน้ำตาไหลไม่หยุด ตั้งแต่นางเงือกสิ้นลมหายใจแม่น้ำก็แห้งขอดทีละน้อยคำสาปไม่ได้เพียงทำลายสายน้ำแต่ยังทำลายความหวังในหัวใจมนุษย์ชาวบ้านเริ่มแตกแยกโทษกันเองและทอดทิ้งกันนี่คือสิ่งที่นางเงือกตั้งใจให้พวกเขาได้ลิ้มรสความทุกข์ที่เกิดจากความโลภของตน แต่เสียงในใจของขวัญกลับพูดอีกสิ่งหนึ่ง ยังมีหนทางหากเจ้ากล้าพอหากเจ้ามีหัวใจบริสุทธิ์พอ ขวัญเช็ดน้ำตารีบถามในใจทันที บอกฉันสิหนทางไหนฉันจะทำทุกอย่างเพื่อคืนชีวิตให้แม่น้ำ เงียบไปครู่หนึ่งก่อนเสียงเศร้าๆตอบกลับมา เจ้าต้องค้นหาเศษเกล็ดสุดท้ายของข้ามันยังเก็บพลังของสายน้ำเอาไว้หากมีใครยอมเสียสละบางสิ่งที่รักที่สุดและนำเกล็ดนั้นคืนสู่แม่น้ำคำสาปอาจถูกปลดปล่อย คืนนั้นขวัญนอนไม่หลับเธอพลิกตัวไปมาในกระท่อมเล็กๆหัวใจเต็มไปด้วยความหวังปนความกลัวเสียงนางเงือกยังคงก้องอยู่ในใจแต่ไม่มีใครในหมู่บ้านจะเชื่อเธอหากเธอบอกความจริงออกไปพวกเขาอาจจะคิดว่าเธอบ้าหรือเลวร้ายกว่านั้นโทษเธอว่าเป็นต้นเหตุของคำสาป เช้าวันต่อมาขวัญออกเดินตามตลิ่งค้นหาทุกซอกทุกมุมเธอมองหาอะไรบางอย่างที่ส่องแสง เธอเชื่อว่าเกล็ดของนางเงือกยังอยู่ที่ไหนสักแห่ง หลายวันผ่านไปโดยไร้ผลจนกระทั่งวันหนึ่งขณะที่ดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าแสงสีส้มสาดกระทบโคลนแห้งริมตลิ่งขวัญเหลือบไปเห็นแสงระยิบเล็กๆท่ามกลางรอยแตกของดินเธอรีบวิ่งเข้าไปใช้นิ้วมือขุดโคลนออก สิ่งที่เธอพบคือเกล็ดสีเงินใสส่องประกายราวกับดาวตกในยามค่ำคืน หัวใจของขวัญเต้นแรงเธอรู้ทันทีว่านี่คือสิ่งที่นางเงือกพูดถึง คืนนั้นขวัญนั่งกุมเกล็ดนางเงือกไว้ในมือมันอบอุ่นแปลกประหลาดราวกับยังมีชีวิตอยู่เธอรู้ว่านี่คือกุญแจเดียวที่จะช่วยปลดคำสาปได้แต่คำพูดของนางเงือกยังคงก้องอยู่ ผู้ที่คืนเกล็ดต้องเสียสละสิ่งที่รักที่สุด สิ่งที่รักที่สุดขวัญไม่รู้เลยว่าหมายถึงอะไรจะเป็นครอบครัวของเธอหรือไม่หรือเป็นชีวิตของเธอเอง ความหวาดกลัวถาโถมเข้ามา แต่เมื่อเธอนึกถึงหมู่บ้านที่กำลังพังพินาศนึกถึงแม่ที่ร้องไห้ยามค่ำคืนนึกถึงเด็กเล็กที่หิวโหยเธอก็รู้ว่าตนเองไม่มีทางเลือก เธอหลับตาแน่นกำเกล็ดไว้ในมือราวกับกำสัญญาที่ต้องทำให้สำเร็จ ก่อนขวัญจะหลับตาลงเสียงนางเงือกดังขึ้นอีกครั้ง เจ้ามีหัวใจกล้าหาญแต่จงรู้ไว้การเสียสละนั้นเจ็บปวดยิ่งกว่าความตาย ขวัญตอบในใจด้วยเสียงสั่น ไม่ว่าอะไรฉันก็จะทำเพราะหมู่บ้านของฉันต้องรอด ราวกับเสียงนั้นแผ่วเบาลงกลายเป็นเสียงสะอื้นที่ค่อยๆจางหายเหลือเพียงความเงียบงัน คืนนั้นเด็กสาวตัวเล็กๆคนหนึ่งนอนกอดเกล็ดนางเงือกไว้แนบอกท่ามกลางเงาแห่งความสิ้นหวังที่ปกคลุมหมู่บ้านแต่ในใจเธอกลับก่อเกิดประกายไฟแห่งความหวังความหวังที่จะคืนชีวิตให้สายน้ำและปลดปล่อยคำสาปอันโหดร้าย และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางอันยิ่งใหญ่ รุ่งอรุณวันใหม่มาพร้อมกับแสงสีทองของดวงอาทิตย์แต่หมู่บ้านยังคงมืดมนราวกับถูกกลืนด้วยเงาแห่งความสิ้นหวังแม่น้ำที่แห้งขอดทอดยาวเหมือนแผลใหญ่กลางผืนดินเสียงนกร้องที่เคยแจ่มใสก็เงียบหายไปแทบหมดเหลือเพียงเสียงลมพัดที่กรีดร้องราวกับสะท้อนความเจ็บปวดของสายน้ำขวัญก้าวเท้าเล็กๆของเธอไปตามตลิ่งอย่างช้าๆในมือกำแน่นด้วยเกล็ดนางเงือกสีเงินที่ส่องประกายแม้แสงอาทิตย์จะร้อนแรงแต่มันกลับส่งความอบอุ่นอ่อนโยนเหมือนมีชีวิตอยู่จริง หัวใจของเธอเต็มไปด้วยคำถาม ต้องทำเช่นไรต้องเสียสละสิ่งใดและเพราะเหตุใดนางเงือกจึงเลือกเธอเพียงคนเดียวให้แบกภาระหนักหนานี้ไว้ หลายวันต่อมาขวัญพบว่าตนเองเริ่มได้ยินเสียงประหลาดยิ่งขึ้นเรื่อยๆเสียงนั้นดังมาจากทุกหยดน้ำที่เหลืออยู่จากน้ำค้างบนใบหญ้าจากน้ำหยดสุดท้ายในบ่อและแม้กระทั่งจากหยาดเหงื่อบนผิวกายของผู้คน เสียงเหล่านั้นไม่ใช่เพียงสะอื้นหากยังเต็มไปด้วยถ้อยคำ เจ็บหนาวโดดเดี่ยว ขวัญสะดุ้งทุกครั้งที่ได้ยินแต่ก็ไม่มีใครในหมู่บ้านได้ยินเช่นเธอบางครั้งเธอเผลอร้องตอบออกมาคนอื่นจึงมองว่าเธอเป็นเด็กประหลาด วันหนึ่งเพื่อนบ้านผู้โกรธแค้นตะโกนใส่เธอว่า นี่คงเป็นเพราะแกนางเงือกถึงเลือกแกมาเป็นเครื่องสังเวยเราจะต้องตายกันหมดเพราะแกแน่ แม่รีบเข้ามากอดปกป้องขวัญจากคำกล่าวโทษแต่เด็กสาวรู้ดีว่าความหวาดกลัวของผู้คนทำให้พวกเขามองเธอเหมือนตัวประหลาด ทว่าแทนที่จะถอยหนีเสียงเหล่านั้นกลับผลักดันให้ขวัญแน่วแน่ยิ่งขึ้นเธอต้องหาทางคืนชีวิตให้น้ำเพราะเธอคือคนเดียวที่ได้ยินเสียงสะอื้นนั้น คืนนั้นขวัญแอบลุกออกจากบ้านเธอถือเกล็ดนางเงือกไว้ในมือแล้วเดินตามเสียงกระซิบที่ดังแผ่วๆนำทางเสียงนั้นพาเธอไปไกลเกินกว่าหมู่บ้านผ่านป่าทึบผ่านทางคดเคี้ยวที่เต็มไปด้วยความมืด ทุกก้าวทำให้เธอรู้สึกว่าตนเองกำลังเดินลึกเข้าไปในหัวใจของความลับบางอย่าง ในที่สุดเธอก็มาหยุดที่บ่อน้ำเก่าแก่ซึ่งถูกทิ้งร้างมานานตำนานเล่าว่าบ่อนี้เชื่อมต่อกับแม่น้ำใต้ดินที่นางเงือกเคยใช้เป็นที่พำนัก เกล็ดในมือขวัญส่องแสงแรงขึ้นเมื่อเธอเข้าใกล้ราวกับตอบรับว่าที่นี่แหละ เมื่อขวัญก้มลงมองในบ่อเธอเห็นไม่ใช่เพียงความมืดหากแต่เป็นภาพสะท้อนของนางเงือกร่างงดงามมีน้ำตาเอ่อคลอเธอกล่าวถ้อยคำแผ่วเบา เด็กน้อยเจ้าคือผู้เดียวที่ยังฟังเสียงข้าได้ข้าไม่เหลือร่างแล้วแต่เกล็ดนี้คือส่วนหนึ่งของหัวใจข้าหากเจ้าปล่อยมันกลับคืนสู่สายน้ำแม่น้ำอาจฟื้นคืน ขวัญกลืนน้ำลายเธอถามเสียงสั่น แล้วสิ่งที่ฉันต้องเสียสละคืออะไร ดวงตานางเงือกสั่นไหว สิ่งที่เจ้ารักที่สุดเพื่อแลกกับชีวิตใหม่ของแม่น้ำ ภาพนั้นค่อยๆจางหายไปเหลือเพียงเงามืดในบ่อ ขวัญนั่งนิ่งอยู่นานหัวใจเธอสั่นสะท้านคำว่าสิ่งที่รักที่สุดก้องสะท้อนในใจเธอคิดถึงแม่คิดถึงยายคิดถึงบ้านเล็กๆที่ยังคงรอเธอกลับไปเธอไม่อยากสูญเสียอะไรเลย แต่เมื่อมองไปรอบหมู่บ้านที่กำลังพังพินาศความหิวโหยของเด็กๆเสียงร้องไห้ของคนที่สูญเสียครอบครัวที่ต้องละทิ้งบ้านเกิดเธอก็รู้ว่าตนเองไม่มีสิทธิ์เลือกทางอื่น น้ำตาของเธอร่วงลงเกล็ดสีเงินในมือแสงสว่างส่องประกายมากยิ่งขึ้นราวกับนางเงือกกำลังปลอบโยนว่าเจ้ามิได้อยู่เพียงลำพัง ในคืนนั้นเสียงของนางเงือกดังขึ้นอีกครั้งในหัวใจ เจ้าจงเลือกหากยอมเสียสละแม่น้ำจะหวนคืนแต่หากเจ้าไม่อาจทำได้หมู่บ้านนี้จะหายไปจากแผนที่โลก ขวัญกัดริมฝีปากแน่นหัวใจสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัวแต่ในแววตากลับเปล่งประกายแห่งความมุ่งมั่น ฉันจะยอมเสียสละ ทันใดนั้นเกล็ดในมือเธอสว่างวาบร่างเล็กๆของเด็กสาวสั่นไหวเหมือนถูกพลังบางอย่างโอบล้อมเสียงของน้ำดังขึ้นรอบตัวทั้งที่บ่อน้ำยังคงว่างเปล่า เสียงนั้นไม่ใช่เพียงสะอื้นอีกต่อไปแต่เป็นเสียงของชีวิตที่กำลังตื่นขึ้นจากการหลับไหล รุ่งเช้าขวัญกลับมาถึงหมู่บ้านพร้อมเกล็ดนางเงือกที่ยังส่องประกายทุกคนตกใจที่เห็นเธอในสภาพอิดโรยเสื้อผ้าขาดยุ่ยแต่ดวงตากลับเปล่งประกาย แม่รีบเข้ามากอดเธอน้ำตาไหลพราก ลูกไปไหนมาทำไมทำให้แม่เป็นห่วงขนาดนี้ ขวัญกอดแม่ตอบน้ำตาคลอเช่นกันแต่ในใจเธอรู้ดีว่าสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าจะยิ่งใหญ่และเจ็บปวดกว่านี้ เธอมองไปยังแม่น้ำที่แห้งขอดดวงตาเปี่ยมด้วยคำสัญญา อีกไม่นานสายน้ำจะกลับมา ในเงามืดไม่มีใครรู้ว่าเด็กสาวเล็กๆคนนี้ได้กลายเป็นผู้ถือคำสาปและเป็นความหวังสุดท้ายของหมู่บ้าน แสงอรุณสาดลงบนผืนดินที่แตกระแหงแม่น้ำยังคงแห้งขอดแต่บรรยากาศกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปมันเต็มไปด้วยความคาดหวังแม้ผู้คนยังคงสิ้นหวังแต่ในใจลึกๆทุกคนต่างสัมผัสได้ว่ามีบางสิ่งกำลังจะเปลี่ยนไป เด็กสาวชื่อขวัญเดินถือเกล็ดนางเงือกสีเงินที่ส่องประกายในมือใบหน้าอ่อนล้าจากการแบกรับภาระเกินวัยแต่ในดวงตาคู่นั้นกลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่ไม่เคยสั่นคลอน ขวัญเดินไปกลางลานหมู่บ้านผู้คนพากันมามุงดูด้วยความสงสัยและหวาดกลัว เด็กนี่มันจะทำอะไรอีก เธอนี่แหละคือต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด เสียงคอรหาดังรอบตัวแต่ขวัญไม่ตอบเธอก้าวไปข้างหน้าด้วยความเงียบสงบก่อนเอ่ยเสียงหนักแน่น วันนี้ฉันจะปลดปล่อยน้ำกลับมาแต่ต้องมีการเสียสละเกิดขึ้น คนในหมู่บ้านหัวเราะเยาะหลายคนโกรธแค้นแต่ยายที่ยืนอยู่มุมหนึ่งกลับเงียบดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาเธอรู้ว่าเด็กสาวกำลังพูดความจริง เมื่อยามค่ำมาเยือนขวัญกลับไปที่บ่อน้ำโบราณอีกครั้งคราวนี้แม่และยายตามมาด้วยพวกเธอพยายามห้าม อย่าเลยลูกแม่ไม่อยากเสียเจ้าไป เจ้าเป็นเลือดเนื้อเชื้อเคือยของเราจะให้สูญเสียอีกไม่ได้ ขวัญน้ำตาไหลพรากแต่ส่ายหัว แม่ยายหากหนูไม่ทำพวกเราทุกคนก็จะหายไปพร้อมกันหนูไม่อยากเห็นหมู่บ้านนี้สูญสิ้น เธอคุกเข่าลงริมบ่อกำเกล็ดแน่นแล้วเอ่ยเสียงสั่น ข้าขอยอมเสียสละสิ่งที่รักที่สุด ทันใดนั้นแสงเงินส่องพวยพุ่งออกจากเกล็ดก่อเกิดเป็นร่างเงาของนางเงือกผู้เคยถูกฆ่าใบหน้างดงามปนเศร้าโศกดวงตาสั่นไหวด้วยน้ำตา เจ้ามีหัวใจงดงามนักเด็กน้อยการเสียสละของเจ้าจะปลุกสายน้ำแต่เจ้าต้องบอกข้าว่าสิ่งที่เจ้ารักที่สุดคือสิ่งใด หัวใจของขวัญสั่นสะท้านเธอหันไปมองแม่กับยายที่ร้องไห้สะอึกสะอื้นร่างกายเธอสั่นไหวแต่เธอรู้ว่าคำตอบมีเพียงหนึ่งเดียว สิ่งที่ฉันรักที่สุดคือชีวิตของฉันเอง นางเงือกยิ้มเศร้า เช่นนั้นเจ้าจงมอบมันแก่สายน้ำทันใดนั้นเกล็ดเปลี่ยนเป็นหยดน้ำสีเงินที่ส่องประกายลอยขึ้นสู่ฟ้าร่างเล็กของขวัญสว่างไสวเหมือนเปลวไฟเธอกรีดร้องทั้งเจ็บปวดและปลดปล่อย แม่กับยายวิ่งเข้ามากอดเธอร้องไห้ไม่หยุด อย่าเลยลูกอย่าทำแบบนี้ ขวัญยกมืออ่อนแรงลูบแก้มแม่ แม่อย่าร้องเลยนะหนูจะอยู่ในสายน้ำเสมอ เสียงฟ้าร้องคำรามน้ำฝนเริ่มเทกระหน่ำลงมาเป็นสายใหญ่ดินที่แห้งแตกระแหงดูดซับน้ำอย่างหิวกระหายแม่น้ำที่ว่างเปล่าเริ่มมีน้ำหลั่งไหลกลับมาอย่างเชี่ยวกราก ผู้คนในหมู่บ้านต่างพากันออกมาดูด้วยความตื่นตะลึงพวกเขาตะโกนร้องด้วยความดีใจ น้ำกลับมาแล้วน้ำกลับมาแล้ว แต่ท่ามกลางเสียงโห่ร้องนั้นมีเพียงแม่กับยายที่กรีดร้องด้วยความเจ็บปวดเมื่อร่างของขวัญค่อยๆสลายกลายเป็นหยดน้ำรวมเข้ากับแม่น้ำเสียงสุดท้ายของเธอดังแว่ว ขอให้น้ำนี้คอยปกป้องพวกท่านและอย่าลืมข้า หลังจากนั้นแม่น้ำไหลเชี่ยวอย่างที่ไม่เคยเป็นมานานหมู่บ้านกลับมามีชีวิตผู้คนมีน้ำดื่มมีข้าวปลามีความหวังใหม่ แต่ไม่มีใครลืมได้ว่าน้ำที่พวกเขาใช้ทุกหยดคือชีวิตของเด็กสาวตัวเล็กๆที่เสียสละตนเอง ทุกปีเมื่อถึงวันครบรอบแม่และยายจะนำดอกไม้ไปลอยในแม่น้ำพร้อมกระซิบว่า ลูกยังอยู่ในสายน้ำใช่ไหม สายน้ำเออซัดเข้าหาฝั่งอย่างอ่อนโยนราวกับตอบรับ แม่น้ำกลับมามีชีวิตแต่หมู่บ้านนี้ก็จะจดจำตลอดไปว่าความอุดมสมบูรณ์ที่ได้คืนมาต้องแลกด้วยชีวิตอันบริสุทธิ์ของเด็กสาวผู้ได้ยินเสียงน้ำและทุกครั้งที่ลมพัดผ่านผิวน้ำจะมีเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นเหมือนเสียงขวัญ อย่าลืมฉันฉันคือสายน้ำของพวกเธอ